ผลสำเร็จการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นางยุพามูลนาม หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ โดยมีที่ทำการตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านท่าโพสี หมู่ที่ 10 พร้อมทั้งมีการจัดทำระบบฐานข้อมูลสมาชิกเพื่อความสะดวกในการค้นหาข้อมูล นอกจากนี้ยังมีการประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน วางแผน และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ หัวใจสำคัญในการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี คือการส่งเสริมอาชีพและรายได้ ส่งเสริมให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ และในปัจจุบันได้รับอนุมัติโครงการทั้งสิ้นจำนวน 6 โครงการ นอกจากนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี ได้ส่งเสริมช่องทางการตลาดที่หลากหลาย รวมทั้งการร่วมจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านระบบออนไลน์ทั้งในกลุ่มไลน์และ Facebook รวมถึงการสนับสนุนให้กลุ่มอาชีพขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ OTOP ซึ่งมี 4 กลุ่มอาชีพที่ได้ขึ้นทะเบียน OTOP แล้ว คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสีให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยง โดยเน้นการมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับหมู่บ้านและตำบล อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านทำหน้าที่ตรวจสอบวินัยทางการเงินภายในหมู่บ้าน และมีการติดตามกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็น 3 ระยะคือ หลังได้รับการอนุมัติเงินภายใน 30 วัน ระหว่างการดำเนินการก่อนครบกำหนดชำระ และหลังครบกำหนดชำระ เฉพาะกลุ่มที่ค้างชำระ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าโพสี มีคณะทำงานที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ มีโครงสร้างที่เป็นระบบ สามารถพัฒนาองค์กร พัฒนากลุ่มสตรี ขับเคลื่อนไปอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้สมาชิกมีอาชีพ รายได้ และบรรลุวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ